สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุชัยสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยโดนเอฟเฟกต์ในแง่ของนโยบาย
ครับ อือฮึ
นะฮะกับ ตัวความไม่แน่ใจสำหรับ การเข้ารวมกันนะฮะเพราะนั้นก็เลยทำให้ตลาดนั้นเป็นลักษณะอ่อนตัว
อืม
วันนี้เนี่ยถ้าจะมีเอฟเฟกต์เนี่ยก็คงพอมีกระเซ็นกระสายอยู่บ้างแต่
อือฮึ
ผมคิดว่าโดยดัชนีตลาดในต่างประเทศทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่จีนที่ญี่ปุ่นนะปรับในทิศทางค่อนข้างที่จะดีเพิ่มเพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นจุดรับของดัชนีเนี่ยที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ น่าจะเป็นจุดรับที่ทาง ASL มองว่าเป็นจุดรับที่เอาอยู่นะครับสามารถที่จะทำได้อย่างไรก็ตามเนี่ยเพื่อนนักลงทุนต้องเอ่ออย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักมากนักถ้าอยากจะเพิ่มน้ำหนักเนี่ย
ครับ
ช่วงบ่ายวันนี้น่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากเพราะว่าดูจากสถานการณ์ในต่างประเทศทั้งหมดแล้วช่วงบ่ายน่าจะดีดกลับในทางยุโรปกับอเมริกานะครับน่าจะดีดกลับในทางที่ดีขึ้นทางอเมริกามีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่จะต้องตามคือ
อือฮึ
หนี้สาธารณะของทางสหรัฐอเมริกาคิดว่าสุดท้ายคงจะ
อืม
รวบรวมได้และจัดการได้
อืม
วันนี้ตัวหุ้นฮะทาง ASL มองตัวหุ้นตัวแรกเป็น บี อี ซี
ครับ
นะฮะเอาตัวหุ้น บี อี ซี มา บี อี ซี นั้นมีแนวโน้มของการเติบโต ในแง่ของตัวสายสัญญาณทางเทคนิคนะครับจุดต้านนะฮะเก้าบาทน่าจะเป็นจุดต้านที่ที่เกิดขึ้นได้นะครับในขณะที่จุดรับเจ็ดบาทสามสิบสตางค์ครับตัวที่สองเป็น Advance เมื่อวานลงมาค่อนข้างลึกครับนะจากสถานการณ์ที่อย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะว่ามีสถานการณ์แต่จุดรับถ้าตีด้วย trend line นั้นจุดรับที่ระดับสองร้อยแปดบาทนะครับสองร้อยหกบาทสองร้อยแปดบาทตรงนั้นจะเป็นจุดรับที่แข็งแรงนะครับ
อืม
อือฮึ
อย่างไรก็ตามเนี่ยจุดนี้ถ้าจะอ่อนตัวไปอีกหน่อยนึงก็ ปิ่มๆที่สองร้อยน่าสนใจครับแนวต้านตัวบนเนี่ยเนื่องจากไปทดสอบระดับตัวบนที่ระดับสองร้อยยี่สิบสองบาทเพราะนั้นถ้าซื้อตัวนี้เนี่ย เด้งกลับเนี่ยสองร้อยยี่สิบสองเป็นแนวแนวแนวต้านนะครับเพราะนั้นได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เชียวตัวที่สามนั้นเป็นตัวของศุภาลัยนะครับเป็นลักษณะอ่อนตัวนั้นเป็นเรื่องของตัวอุตสาหกรรมเมื่อวานนี้มีหุ้น เอส ซี Property มีหุ้น S อ่า สิริที่โดนทางด้านการเมืองนะฮะแต่ตัวศุภาลัยสามารถยืนได้ที่ระดับราคาจุดรับขึ้นกัน
ครับ
ยี่สิบบาทหกสิบสตางค์จะเป็นจุดรับที่แข็งแรงนะครับก็โอเคครับปัจจัยพื้นฐานใช้ได้ผลการงานออกมาครั้งนี้ติดลบนะติดลบแต่ก็โอเคยังมีเทรนในทิศทางค่อนข้างดีสองเอ่อยี่สิบสองบาท ห้าสิบสตางค์เป็นจุดต้านนะครับตัวต่อไปเป็นมาสเตอร์นะครับในแง่ของตัวมาสเตอร์นั้น
อือฮึ
แกว่งตัวแคบครับผลการงานเมื่อคืนนี้ออกมาเป็นลักษณะพอใช้ได้
อือฮึ
นะครับราคาจุดรับนั้นอยู่ที่ระดับราคาเจ็ดสิบเก้าบาทครับจุดต้านนั้นอยู่ที่แปดสิบสองบาทตัวสุดท้ายเลยเป็นตัวของ ที ยู ราคาหุ้น ที ยู นั้นเป็นลักษณะของการแกว่งตัวนะครับในแง่ผลการงานออกมา คงจะต้องมีการปรับฐานในแง่ของตัวการรับรู้รายได้
อืม
นะครับเพราะนั้นแนวรับที่สำคัญที่ระดับ สิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ยังเป็นจุดรับที่สำคัญแนวต้านอยู่ที่ระดับ สิบห้าบาทแปดสิบ เมื่อวานนี้มีหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมในแง่ของผลกระทบเนี่ยจะเป็นการกระทบจากหนึ่งผลการดำเนินงานสองเป็นเรื่องของนโยบายของเอ่อ ก้าวไกลที่จะเข้ากระทบนะฮะสาม
อืม
มีแรงขายจากหุ้นตัวใหญ่ ในแง่ของตัวหุ้นใหญ่ๆที่มีลักษณะการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของกราฟเองในกลุ่มของ เจมาร์ท เองในกลุ่มของตัว ซี พี เองนะครับผมคิดว่าลงมาถึงระดับหนึ่งละนะครับแล้วก็คือเอฟเฟกต์ของลักษณะของการลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายเป็นเรื่องของการรวมตัวกันมันลงแบบเอ่อเหมือนเหมือนทำ
อืม
short against ลงมานะครับเพราะนั้นใครที่มีหุ้นอยู่อย่าตกใจอย่าเพิ่งตกใจนะครับ
อืม ครับ
อืม
ในปัจจัยพื้นฐานในหุ้นในแต่ตัวไม่ว่าจะเป็น Advance ไทยคม
ครับ
ตัวกราฟที่ออกผลการมาใช้ได้นะครับใช้ได้เพราะนั้นก็ถอยรับเอาแล้วกันนะครับต้องสู้กับแรงปฏิกิริยากับสภาพตลาดณช่วงนี้ก่อนนะครับแต่ในแง่ปัจจัยที่บวกณเช้านี้เนี่ยเป็นเรื่องของต่างประเทศที่บวกเข้ามาผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับการที่จะถอยรับลงทุนอย่างน้อยเอ่อก็ได้
อืม
ได้ลักษณะถอยรับลงแล้วก็เวลา rebound กลับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำอยู่แล้วครับผมนะครับลองพิจารณาดูครับผมครับ
อืมอืมครับ
อืมอ่ากราบขอบพระคุณครับพี่สุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ